สวัสดีครับ อยู่กับผม NZTV Channel วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ไททันทั้ง 10 ตัวที่ผมได้รู้จักมานะฮะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับ โอเค ไททันตัวที่ 10 นะครับ ผมขอเลือกเป็นยูมิลนะครับ ผู้ที่แปลงร่างเป็นยูมิลนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ ความสามารถของมันก็คือเคลื่อนไหวเร็วนะฮะ ผู้แปลงร่างคือยูมิลนะฮะ คนแรกที่เป็นไททันก็คือเบลริกเพื่อนของไลเนอร์และเบลทูนะฮะ ตัวที่ 9 ครับมาดูกันเลย ตัวที่ 9 มาดูกันเลยนะฮะ ไททันตัวนี้คือ อะไรปะ ชื่อเฟดาลิสปะ เฟดาลิสปะตัวนี้ นะตอนที่มีถือของพลัง The First King Titan นะครับ คนที่ต่อจาก มันชื่ออะไรว่าอุริ ก็สู้กับพ่อเอเลนนะฮะ แล้วจนแพ้นะฮะ มาดูตัวที่ 8 กันเลยนะฮะ ก็คือไททันแอนนี่นะฮะ แอนนี่ไลออนฮาร์ดนะฮะ หรือว่าไททันเพศหญิงนะฮะ คนที่แปลงร่างก็คือแอนนี่ไลออนฮาร์ดนะฮะ ความสามารถพิเศษของมันก็คือ ทำให้อวัยวะบาง ที่นะฮะ ให้เป็นของแข็งหรือว่าคริสตัลนั่นเอง นะฮะ ผู้ที่แปลงร่างคือแอนนี่ไลออนฮาร์ดนะ มาดูตัวที่ 7 กันเลย ก็คือ ไททันมหึมาหรือไททัน 60 เมตร ผู้แปลงร่างก็คือเบลทูนะฮะ ไททันตัวนี้นะเป็นขนาด 60 เมตรที่สูงโคตรๆนะฮะ ก็ ความสามารถพิเศษก็คือปล่อยไอร้อนนะฮะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาดูตัวที่ 6 กันเลยครับ ตัวนี้ครับก็คือไททันเกาะครับ หรือว่า ผู้แปลงร่างก็คือไลเนอร์ บราว นะฮะ ก็ ความสามารถของมันก็คือ ทำลายกำแพงได้ฮะ มีเกาะหุ้มเกือบทุกที่นะครับ ยกเว้นตรงข้อต่อหรืออะไรนะฮะ ตัวนี้ไม่เละมากครับ ผู้แปลงร่างก็คือไลเนอร์บราวนะฮะ เรามาดูตัวต่อไปครับ ตัวที่ 5 นะฮะ ก็คือไททันกิชาหรือว่าไททันจู่โจมนะฮะ ผู้แปลงร่างก็คือคิชาเยเกอร์หรือพ่อของเอเลนนั่นเองนะฮะ เป็นไททันจู่โจมนะฮะ แล้วก็สู้กับเฟดาลิสนะฮะจนชนะนะฮะ เรามาดูตัวที่ 4 กันได้เลยนะฮะ ก็คือ ไททันตัวนี้เป็นไททันลิงนะฮะ หรือว่าผู้แปลงร่างก็คือซิกนะครับ ความสามารถพิเศษของมันก็คือสื่อสารกับไททันนะฮะ หรือว่า อะไรวะ แบบพูดได้ แล้วก็ผู้ที่แปลงร่างก็คือซิกเยเกอร์หรือว่าพี่ชายต่างแม่ของเอเลนนะฮะ แล้วมาดูตัวที่ 3 กันได้เลยนะฮะ ตัวที่ 4 มั้ง 3 ลืม ตัวนี้ก็คือพระเอกของเราเลยนะฮะ ก็คือ เอเลนเยเกอร์ เป็นได้พลังมาจาก เป็นไททันจู่โจมนะฮะ ก็มีพลัง The First King ด้วยนะฮะ เป็นลูกชายแท้ๆของ คิชาเยเกอร์ และเป็นน้องต่างแม่ของ ซีกเยเกอร์นะฮะ ความสามารถของมันก็คือ ของไททันจู่โจมก็น่าจะรู้เนาะ มันเป็นพวกบุกทะลวงอย่างเงี้ย เรามาดูตัวที่ 2 กันเลยครับ นี่ก็คือไททันอาร์มินนะฮะ กำลังจะแดก เบลทูนะฮะ ก็อาร์มิน เป็นไททันนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปเปิดเพลงแป๊บนึงนะฮะ โอเค มาละ ก็ อาร์มินนี้ได้รับบาดเจ็บจากไรเนอร์นะฮะ เอ้ย เบลทูดิ ก็ได้ โดนไอร้อนของเบลทูไปนะฮะ แล้วก็ทำเพื่อถ่วงเวลาให้เอเลนทำให้ร่างเป็นผนึกแข็งนะ ก็ แล้วเอเลนก็ไปตัดต้นคอครับ แล้วอาร์มินก็ตกลงพื้นนะฮะ เรามาดูตัวที่ 1 เลยครับ ตัวนี้มาแรงนะฮะ นั่นก็คือ ไททันขากรรไกรหรือไททันกรามนะฮะ ก็ผู้แปลงร่างก็คือ อะไรวะ เอเลียสป่ะ มั้ง ก็ผมก็ไม่รู้ข้อมูลมากครับ อันนี้เป็นพวกแบบบทขยี้นะฮะ ไททันกรามนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ที่ผมได้รู้จักมานะครับ ไททัน คลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณครับ